ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME สร้างอาชีพทีวี
เราไม่ประสบผลสำเร็จ
ครับ
แต่ถ้าเรากลับมาย้อนคืน กลับมาดูตัวเองว่า มันไม่ประสบผลสำเร็จเพราะอะไร
ครับ
เกิดจากอะไร แล้วมาทำใหม่ เริ่มใหม่แล้วก็มาปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้ก็ ประสบผลสำเร็จได้ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานนะครับ ในจังหวัดสกลนครผมบอกได้เลยถ้าท่านมาจังหวัดสกลนครนะครับและท่านไม่ได้แวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานแปลว่าท่านมาไม่ถึงจังหวัดสกลนครนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณโจ้ครับเจ้าของธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณโจ้กันครับว่าคุณโจ้เขามีแรงบันดาลใจอย่างไรถึงทำก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานครับสวัสดีครับคุณโจ้ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมดีใจมากนะครับที่ได้มาเยี่ยมคุณโจ้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหาน
ครับยินดีครับ
นะครับ ถามหน่อยครับดั้งเดิมคุณโจ้เป็นคนจังหวัดสกลนครเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมเกิดที่จังหวัดสกลนครครับผม
ครับก่อนหน้านี้ทำธุรกิจอะไรฮะหรือว่าทำงานอะไรฮะ
ก่อนหน้านี้เป็นลูกจ้างประจำครับ
ครับ
เป็นมนุษย์เงินเดือนครับผม
เป็นมนุษย์เงินเดือน
ใช่ครับผม
นะครับ การที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามองธุรกิจ ตรงนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับผมก็คือ
ครับ
อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองไม่อยากเป็นลูกจ้าง
ครับผมครับ ครับ
ครับ
และอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำก๋วยเตี๋ยวเรือตัวนี้ขึ้นมา
มันเกิดจากการที่ผมชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับ
ก็เลยไปสรรหา ชิมร้านต่างๆที่เป็นน่าอร่อยอร่อยเนี่ยผมไปชิมแล้วก็
ครับผม
มาปรับเข้ากับ ร้านของตัวเองครับผม
ครับ หลังจากที่เราปรับตรงนี้ใช่ไหมฮะเราก็ได้สูตรตรงนี้ขึ้นมา บอกหน่อยได้ไหมฮะเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรฮะที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่
ของหนองหานนี่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานนะครับจะมีสูตรเฉพาะคือสมุนไพร21ชนิด
ครับ
แล้วก็ เนื้อโคขุนโพนยางคำครับที่เอามาประกอบ ในก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานครับ
ครับเนื้อโคขุนพลยางคำ
ครับผม
ที่มาของเนื้อโคขุนพลยางคำนี่คืออะไรฮะ
เนื้อโคขุนโพนยางคำนี่คือเป็นเนื้อโคขุนไทยฝรั่งเศสที่จุดกำเนิดอยู่ที่จังหวัดสกลนครนี่แหละครับผม
ครับ อ๋อเป็นจุดกำเนิดในจังหวัดสกลนครคุณโจ้ก็เลยเอามาเป็นวัตถุดิบหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เอามาปรุงก๋วยเตี๋ยว นะครับใช้เวลานานไหมในการพัฒนาสูตรก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ขึ้นมา
ใช่ ก็ตอนนี้เปิดมา
ครับ
5ปีที่5แล้วครับผม
ปีที่ 5ประสบความสำเร็จถึงขนาด
ครับผม
ไหนแล้วฮะ
ตอนนี้ก็ ทำแฟรนไชส์ตอนนี้เปิดได้20สาขาแล้วครับผม
ครับ 20 สาขานี้ทั่วประเทศเลยหรือเปล่า
ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศ
ครับ
แล้วอนาคตเป้าหมายที่เรามองวางไว้ไหมครับว่าปีนี้เราจะทำทั้งหมดกี่แฟรนไชส์
ปีนี้ ตั้งเป้าไว้ที่50สาขาครับ
50 สาขานะครับ
ใช่ครับผม
ครับ ผมถามคุณโจ้ดีกว่าครับคุณโจ้มีใครที่เป็นไอดอลตัวเองไหมครับถึงมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้
ไอดอลผมจริงๆเป็นคุณ ตันคุณตันครับ
คุณตัน ครับ ยังไงฮะ
ตันพัชกรครับ คือชอบในแนวคิดการตลาดของแก
ครับผม
ครับผมแล้วก็ความมานะอดทน
ครับ
ของแกครับผม
แล้วเราเอาแนวคิดทางการตลาดประยุกต์หรือแนวคิดแปลกๆมาใช้กับก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานบ้างไหม
ก็มีปรับ ของแกมาใช้บ้างครับผม
เช่นครับ
ก็เหมือน คือทำ โปรโมชั่น
ครับ
คือเหมือนกับว่าที่ผ่านมาก็คือลอตเตอรี่แลกก๋วยเตี๋ยว
ลอตเตอรี่แลกก๋วยเตี๋ยวที่เป็นข่าวใหญ่โตทางสื่อมวลชน
ครับ ใช่ครับผม
ประสบความสำเร็จขนาดไหนฮะ
ก็ มันทำให้ คนทั้งประเทศ
ครับ
รู้จักก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานครับผม
ครับแล้วการบริหารจัดการของก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานนะครับมีการบริหารจัดการอย่างไรให้กับ dealer หรือว่าผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์ของธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานฮะ
ก็เราก็จะ ให้ คนที่ซื้อแฟรนไชส์
ครับ
มาเรียนรู้ก่อนครับ
ครับมาเรียนรู้นี่ใช้ระยะเวลากี่วัน
วันเดียวครับผม
วันเดียวเท่านั้นสามารถที่จะมาทำก๋วยเตี๋ยวได้เลย
ครับแล้วก็จะ ครับผมแล้วก็จะมีทีมงานที่คอย
ครับ
support ตลอดมีปัญหาอะไรก็คือเราจะคุยและปรึกษาตลอดแนะนำให้ตลอดครับผม
ครับ ครับแล้วการ control รสชาติ control อย่างไรฮะ
การ control รสชาติก็คือเราจะมีทำให้สำเร็จอยู่แล้ว
ครับ
ปรุงให้ได้รสชาติเดียวกันอยู่แล้วแล้วก็ส่งไปให้ลูกแฟรนไชส์ครับ
เรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดคนที่จะเปิดแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานไม่จำเป็นที่ต้องมีความรู้ในการทำกับข้าวเลยมาฝึกแค่1วัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทุกอย่างง่ายดายแล้วก็เบ็ดเสร็จเสร็จเลยเพราะว่าเรามีน้ำซุปให้เป็นสูตรของก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานเอง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
บอกสูตรสักนิดนึงได้ไหมฮะว่า21 ชนิดนะฮะบอกเคล็ดลับสักตัวหน่อยได้ไหมฮะมีอะไรที่แปลกกว่าชาวบ้านที่คิดว่าแปลกที่สุด
ก็เป็นทั้ง สมุนไพรไทยสมุน
ครับ
ของและก็จีนด้วยผสมผสานกัน
อ๋อสมุนไพรไทยกับจีน
ครับก็ ทั่วไปสมุนไพรทั่วไปครับแต่เอา
ครับ
มารวมกัน
ครับ
ให้มันได้ รสชาติและส่วนผสมที่กลมกล่อม
ครับแล้วทุกวันนี้แฟรนไชส์ที่ซื้อของเราไปอยู่ต่างถิ่นอยู่คนละจังหวัดมีระบบการบริหารจัดการหรือจัดส่งของอย่างไรฮะ
ของเราจะใช้ระบบขนส่งเอกชน
ครับ
ก็คือ สั่งมา
ครับ
แล้วก็แพ็คจัดส่งให้เลย
แพ็คจัดส่งให้เลย
ประมาณ ประมาณวันสองวัน
วันสองวันวัตถุดิบก็ถึงมือเขาแล้ว
ถึง ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วตรงนี้ค่าใช้จ่ายในการ บริหารจัดการแฟรนไชส์เนี่ยนะฮะตรงเนี้ย ต้องบอกว่ามันยุ่งยากหรือมันง่ายดายขนาดไหน
ถามว่ายุ่งยากไหม
ครับ
ก็ลดขั้นตอนของการ ทำก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ที่ต้องทำเองทั้งหมด
ครับ
ลงมาเกือบครึ่งหนึ่ง
เกือบครึ่งหนึ่งเลย
ครับผม
ครับแล้วจุดแข็งของธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานที่เรากล้าพูดได้เลยว่าไม่มีใครเหมือนเรา เท่ากับมีอยู่2อย่างใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างที่1ก็คือสมุนไพร21ชนิด
ใช่ครับ
อย่างที่2ก็คือมีเนื้อโคขุนโพนยางคำซึ่งเป็นเนื้อที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสกลนคร
โคขุนโพนยางคำ สมุทรใช่ครับ
ไม่มีที่ไหนเหมือนแน่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นใครที่มาจังหวัดสกลนครก็ต้องมาชิมก๋วยเตี๋ยว
เรือหนองหาน
บริหารงานโดย
เดชาราชคำ
<laughs> นะครับโอเคครับบอกเคล็ดลับนิดนึงได้ไหมฮะว่าในการบริหารจัดการธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมีเคล็ดลับอะไรฮะสั้นๆ
ก็ การทำธุรกิจไม่ใช่ว่าจะทำอะไรจะสำเร็จ
ครับ
ไปในครั้งเดียว
ครับ
เราก็ต้อง รู้ว่าเราต้องมีความอดทน
อ่าฮะ
แล้วก็เอาความผิดพลาดนั้น
ครับ
กลับมาคิดแล้วก็แก้ไขปรับปรุง
ครับ แล้วสำหรับแผนของธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานนะครับในระยะสั้นปัจจุบันเราก็มีแฟรนไชส์ถึง 20 แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะใน1ปีก็จะขยายถึง50สาขา
ครับผม
และถ้าอนาคตเคยวางเป้าหมายครับว่าสูงสุดของก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานจะขึ้นไปอยู่ในระดับไหน
ขอได้สัก500นี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จมากแล้วครับผม
ครับ เท่ากับคุณโจ้มองเป้าหมายแล้วก็วางไว้ว่าน่าจะมีถึง500สาขา
ครับผม
นะครับรายการ SME สร้างอาชีพเราถือว่าเป็นกำลังใจให้นะครับเราอยากจะเห็นธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานมีไปทั่วประเทศในเร็วๆวันนี้
ขอบคุณมากครับ
นะครับอยากให้คุณโจ้ให้กำลังใจกับ เจ้าของธุรกิจ SME ครับว่าเราควรจะให้กำลังใจเขาอย่างไร
อย่าไปท้อ
ครับ
กับการที่เราขายไม่ได้
ครับ
หรือล้มกับธุรกิจที่ เรา ไม่ประสบผลสำเร็จ
ครับ
แต่ถ้าเรากลับมาย้อนคืน กลับมาดูตัวเองว่า มันไม่ประสบผลสำเร็จเพราะอะไรเกิดจากอะไร
ครับ
แล้วมาทำใหม่ เริ่มใหม่แล้วก็มาปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้ก็ ประสบผลสำเร็จได้ครับผม
ครับ ครับในช่วงท้ายนะครับผมก็วันนี้ได้คุยกับคุณโจ้ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความอร่อยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับเราคงมาติดตามกันครับว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ หนองหานนะครับ500สาขาทั่วประเทศ คงใช้เวลาอีกไม่นานนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะมีชื่อเสียงและโด่งดังไปทั่วประเทศในเร็ววันนี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมและคุณโจ้ต้องลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นิตยสาร SME สร้างอาชีพ ช่วยให้คุณมีธุรกิจส่วนตัวได้ง่ายขึ้น